ไปที่นะครับจังหวัดเลยครับ ธนาคารออมสินภาค 10 นะครับ จัดโครงการพัฒนาศักยภาพธุรกิจอาหารนะครับที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน ภายใต้โครงการครัวชุมชนสำรับออมสินครับ ที่วิสาหกิจนะครับชุมชนไร่ม่วงหวานการันตี หรือว่าสวนสราวิทย์นะครับตำบลน้ำมันอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยเนี่ยแหละครับนายพยุงเหล็กดีนายอำเภอเมืองเลยนำคณะกรรมการพิจารณาประเมินเมนูอาหารนะครับพร้อมรับประทานอาหารในรูปแบบสำรับออมสินนะครับโดยเชฟชุมพลแจ้งไพร่ร่วมกับสมาชิกวิสาหกิจชุมชนไร่ม่วงหวานการันตีนะครับซึ่งธนาคารออมสินเนี่ยนะครับได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพ ยกระดับสร้างผู้ประกอบการอาหารนะครับเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพในชุมชนภายใต้โครงการครัวชุมชนสำรับออมสิน เพื่อพัฒนาศักยภาพในการดำเนินธุรกิจอาหารที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนในปี 2564 ฮอด 2566 นะครับได้ดำเนินการไปแล้ว 6 ภูมิภาค 16 จังหวัด 18 ชุมชนทั่วประเทศ และกันในปี 2567 นี้นะครับจะจัดขึ้นจำนวน 4 ภูมิภาค 6 จังหวัด 6 ชุมชน 6 สายงานกิจการสาขานะครับ
ค่ะ โดยความร่วมมือระหว่างธนาคารออมสินชุมชน และเชฟชุมพลแจ่งไพรซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากองค์การอาหารระดับโลกเป็นทูตอาหารเพื่อความยั่งยืนเหตุหน้าที่ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ที่เข้ารับการอบรมเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปโครงการครัวชุมชนสำรับออมสินค่ะกสิมีเมนูอาหารข้าว2อย่าง เป็นน้ำพริกออมสิน1อย่าง ของหวาน1อย่างนะคะ แล้วก็เป็นเมนูน้ำสมุนไพร1เมนูน้ำกันให้กับวิสาหกิจชุมชนไร่ม่วงหวานการันตีตำบลน้ำหมานอำเภอเมืองจังหวัดเลยจ้า
ครับผม